มื้อนี้ข้อยสิเฮ็ดแกงอ่อม ข้อยมาหาผักในสวนไปใส่แกงอ่อมก่อนพี่น้อง มีผักหยังก็อ่อมไปโลดเนาะ อ่อมใส่รวมกันไปโลด ก็บ่ทันใหญ่ปานใดผักก็ได้ หาเลือกเก็บเอา โอ้ย อยากแก่แล้วหน่วยนี่ เพิ่นขึ้นบังกัน หาจ้า เช้ามาก็คือว่าล่ะ ส่ำว่าเป็นตลาดข้อยนี่ล่ะนี่ มาย่างเลือกย่างหาผัก เฮ็ดกับข้าว นี่พอได้กินจ้ะ ผักชีข้อยก็เก็บกะกู้ไปละ เหลือส่ำหนึ่ง พอได้เล็มไปใส่อ่อม ใส่ช่องฟรีซไว้ก็มีอยู่ดอกจ้ะ แต่ว่าก็สิเอาต้นนี้ก่อน ต้นเพิ่นมีในสวนนี่ละก่อน แกงอ่อมเพิ่นก็ต้องใส่ต้นหอมเนาะ เอาอย่างละนิดอย่าง แกงอ่อมใส่ต้นหอมหลายๆ จั่งแซ่บ เก็บออกแล้วข้อยก็สิมาปลูกใหม่ พู้นน่ะ เอ้ย ลงหัวดีอยู่จ้ะนี่ มีพอได้เล็มอยู่ พอได้ไปใส่แกงอ่อมพอหอมอยู่จ้ะนี่ พี่ เพิ่นขึ้นแซมกัน อุ้ย ต้นผักชีข้อย พู้นน่ะ ก็อยากแก่แล้วล่ะจ้ะนี่ ข้อยบ่เอาไว้เอาแนวเด้อ เพราะว่าเม็ดมันบ่อึดเอาโลดจ้ะ เอาไว้ปีที่แล้วก็บ่อึด พอได้ปลูกอยู่ พอได้หว่านอยู่ปีหน้า เก็บให้มันแล้วซะ พู้นมันก็แก่แล้วล่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่ พู้น อยากแก่แล้ว นี่ล่ะ สวนแปลงนี่ข้อยก็บ่มีอิหยังพี่น้องจ๋านี่ มีตั้งแต่โคลาบีกำลังสิลงหัวเอาปอแอะแปะ สิเก็บ สิได้ตัดเพิ่นออกจากอันนี้อยู่นั่น เห็นบ่นั่น มันไปมุงอันนั้น บักเขือเทศข้อยกำลังออกดอกกอมันอันนั้น นี่ กำลังเป็นดอก สิไปมุงเพิ่น กลายเป็นว่าโคลาบีข้อยบ่มีใบเด้อปีนี้ ข้อยเด็ดเพิ่นออกจากอันนี้ มันบังกัน มันมุงกันจ้ะ โอ้ย ข้อยสิได้เด็ดใบมันไปให้ไก่แล้วนะ มันหักลงเบิดแล้ว มันม้วนลงเบิดแล้ว นี่นะพี่น้องจ้า ชีวิตข้อยก็งมๆ เศร้าๆ อยู่นำจั่งซี้ล่ะจ้ะ อ้าว มันคือแตกพี่ยีพญาอยู่นี่ ข้อยสิได้กินบ่นี่ หมู่เจ้าว่า มันคือแตกล่ะ ยังน้อยๆ อยู่ มันคือแตกหัวมัน ข้อยเด็ดใบมันออกก่อนพี่น้อง มันหลายโพด ใบมันมุงกันล่ะเนี่ย เด็ดมันออกก่อน ไปไว้ให้ไก่ นี่ ข้อยสิได้กินบ่พี่น้อง มันคืออันแตกแท้ โอ้ย ใบเพิ่นก็ใหญ่ใหญ่เด้ ใหญ่บ่ถืกทหารนี่งามแต่ใบมัน บ่ลงหัวจ้ะ ลงแต่ใบมัน ข้อยสิได้เด็ดเพิ่นออก พุ้นน่ะ ใบเพิ่น ป๊าด ผักชีต้นนี้ข้อย เพิ่นออกดอกแล้วจ้ะเนี่ย ข้อยก็สิเด็ดเอาใบมันไปใส่แกง ใส่แกงอ่อม ใส่หลายๆ จั่งหอมดี ข้อยบ่มีผักอีตู่ สิใส่ผักชีนี่ล่ะแทน ผักอีตู่ก็เบิด บ่ได้ไปในเมืองก็บ่ได้ซื้อจ้ะ บ่ได้คิดเมนูไว้ล่วงหน้า คือว่านั่นล่ะ ว่าสิเฮ็ดหยังแต่ละอาทิตย์ แต่ละมื้อ ตื่นขึ้นมาจั่งมาคิดเอา มันก็เลยเป็นอิหยังที่บ่ค่อยครบ นี่ก็สิเป็นต้นผักชีหอมออกดอกแล้วจ้ะนี่ อันนี้สิเอาเพิ่นไว้ เอาแนว อุ้ย สลัดข้อยจะเป็นข้อยออนซอนพี่น้องจ๋า มีแต่กอใหญ่ๆ พุ้น กินบ่ทันแล้วเนี่ย เอาไปอ่อมก็ได้ใบมัน งามงาม ออนซอน ออนซอนเบิ่งเนี่ย ข้อยเห็นบัดใดข้อยก็ออนซอนผักเจ้าของ ใบผักข้อยก็เก็บมาถิ่มให้ไก่ข้อย มีส่ำนี้ล่ะพี่น้องจ๋า พอได้เก็บไข่กินซุมื้อ